ครับสวัสดีครับผม เอา ว่าจะไหนหัวหน้า หัวหน้า หัวหน้า จะสู้หรือจะพอแค่นี้
จักแล้วครับ
โอ้ ออกออกไปข้างนอกก่อนสองวันกลับมาคืนแข็งโป๊กเลยเนี่ย
รบสู้ผมก็สู้
ไม่สู้แล้ว ลูกยางแทนเครื่องอ่ะไปเร่งเร่งเครื่องไปหนักๆลูกยางแทนเครื่องมันจะขาดดิ โอ้ เออเอาไป เลือกหาทาง คิดผิดชีวิตเปลี่ยน ออกไปก่อนไหมหรือแบบไหน เออ ผมผมสายหัวแล้ว เออแหละ
เอ้ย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 
<laughs> โอ้ยตายแล้ว ดูสิขนาดคนเดินยังน่วมอ่ะ <laughs> โอ้ สู้ไม่สู้ครับ <laughs> ไม่มีทางไปแล้ว หมดทางแล้ว หมดครับเละตุ้มเป๊ะเลยครับดู ไม่มีทางไปแล้ว เอาเรามาดูสเบิร์ดกันจะไปทางไหนครับ เอามา มาทางไหน เอา <laughs> เอาโอ้ หันว่าหัน เอา เออเออ โอ้ ยังไปได้อยู่ ยังไปได้เออ เอาแล้วไปแล้วหนึ่ง <laughs> เออ เอาแล้วมาดูคันนี้ครับ คันสีฟ้าคันนี้ โดมินิเนเตอร์ <laughs> โอ้ย ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ย ขอถอนตัวผมมาถอนคนหนึ่ง <laughs> โอ้ย ผมไม่ไหวหรอกเด้ออย่าว่าผมเด้อ ไม่ไหวจริงๆ <laughs> เดี๋ยวเกาะมาฝั่งนี้คอยดู <laughs>
บ่ไหวแล้ว
วิ่ง รวดอนุแต่กลุ่มห้าเซิร์ฟกันดูสันตูนเลยฮะ กลุ่มห้าเซิร์ฟสู้น้ำเนี่ยสู้กลุ่มห้าเซิร์ฟก็คันพยายตู้สัน เอามา เกาะมาทางนี้แหละเกาะอ่ะ เออมา
กำลังร้อยกำลังร้อย
เออเอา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  <laughs> เออไปฝั่งโน้นครับเออ
ไปมองไหนนะกูกูจะไปมองไหนนะ
เอา คันนี้พ้นไม่พ้นเอาเอา โอ้ ไปได้ <laughs> คันนี้ไปได้ครับ อ่ะนี่ ขุนพัน <laughs> เอาเอายังไม่พ้นครับ ฮึบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเย้ ไอ้ยา อ๋อ รถใหม่แรงยังดีอยู่ <laughs> ไม่ได้จมจอดเฉยๆนี่รถคันเนี้ย โอ้ นกมันบินวนหาที่ลงเนี่ย มันยังไม่กล้าลง บินวนก่อน มองสถานการณ์ โอ้ถอนตัวแล้วแท่นเครื่องจะไปหมดแล้ว ดิ้นจน สู้ให้ได้ครบห้าสิบเที่ยวพอแล้ว มาเอาเลือกไป จะไปทางไหน มาทางนี้แล้วเอา อ่าไปฝั่งนู้น โอ้ ไปได้ครับ <laughs> โอ้ อ้าวดันแล้วไป แต่นิดเดียวก็ขึ้นแล้วครับ เพียงแต่รถมันหมดกำลังก่อนหมดแรงก่อน เออ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม